สวัสดีครับน้องๆ พบกับพี่อลาดิน 36 วิทยาศาสตร์คำนวณช่างฝีมือทหาร 100 ข้อ เราก็มาถึงข้อที่ 3 แล้วนะครับ เมื่อลิงตัวหนึ่งขึ้นต้นมะพร้าวนะครับ ปรากฏว่าทุกๆ 2 นาทีมันขึ้นไปได้ 5 เมตร และลื่นกลับมาอีก 1 เมตรเสมอ จงหาอัตราเร็วเฉลี่ยและความเร็วเฉลี่ยเมื่อสิ้นสุดนาทีที่ 2 ในหน่วยเมตรต่อวินาที เราก็มาดูสิ่งที่โจทย์กำหนดนะครับ โจทย์บอกว่านะครับทุกๆ 2 นาทีนะครับทุกๆ 2 นาที ลิงมันจะขึ้นไปได้ 5 เมตรถูกไหมพี่ก็ขึ้นไปได้นะครับ ตรงนี้แล้วกัน ขึ้นไปได้ตรงนี้นะครับ เท่ากับ 5 เมตร เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะลื่นถูกไหมครับ ลื่นกลับมาอีก 1 เมตร ขึ้นไปได้ 5 เมตร แล้วมันก็จะลื่นกลับมานะครับ ลื่นกลับมาตรงนี้พี่ให้เท่ากับ 1 เมตร โจทย์ถามหาว่านะครับตรงนี้ 5 เมตรเนี่ยมันใช้ขึ้นไปแล้วก็ลื่นมาเนี่ยมันใช้เวลาทั้งหมด t เท่ากับ 2 นาที สิ่งที่โจทย์ถามหาคืออัตราเร็วเฉลี่ย แล้วก็ความเร็วเฉลี่ยเมื่อสิ้นสุดนาทีที่ 2 นะครับเราก็มาอัตราเร็วเฉลี่ยนะครับ ก็เท่ากับระยะทางส่วนด้วยเวลานะครับ ก็คือระยะทางทั้งหมดส่วนด้วยเวลานั่นเองนะครับ เราก็ได้อัตราเร็วเฉลี่ยนะครับ v average ก็ได้เท่ากับนะครับเราก็คาไว้ก่อน เสร็จแล้วเราก็ไปเทียบกับความเร็วเฉลี่ยนะครับ ความเร็วเฉลี่ยคืออันนี้ใช้เป็นการกระจัดถูกไหมครับน้องต้องจำได้นะ ความเร็วเฉลี่ยเนี่ยความเร็วก็คือการกระจัด อัตราเร็วคือระยะทางนะมันมีความแตกต่างกันอยู่นะ แล้วก็ส่วนด้วยเวลาเหมือนกัน เพราะฉะนั้น v เวกเตอร์ใช่ไหมครับความเร็วเป็นปริมาณเวกเตอร์คือมีทิศทางระยะทางนะครับ ก็เท่ากับการกระจัดส่วนด้วยเวลาทั้งหมด อันนี้ก็ s ส่วน t เหมือนกันนะ เราก็ดูนะครับ หาอัตราเร็วเฉลี่ยก่อน อัตราเร็วเฉลี่ยคือระยะทางทั้งหมด น้องๆก็ดูนะครับ มันขึ้นไป 5 เมตร ขึ้นไป 5 เมตร เสร็จแล้วว่าลิงมันก็ลื่นกลับมาอีก 1 เมตร เพราะฉะนั้นระยะทางทั้งหมดมันก็คือ 5 บวก 1 นะครับ ระยะทางทั้งหมดมันก็ได้ v average ก็ได้ระยะทางทั้งหมดก็คือ 5 บวก 1 ก็คือ 6 ส่วนด้วยเวลากำหนดเท่ากับ 2 นาทีตัวแปรตรงนี้แหละ 2 นาทีเราก็แปลงเป็นวินาที เพราะว่าเขาให้หาในหน่วยของเมตรต่อวินาที ก็ไปคูณ 60 ก็ได้เป็นเท่ากับ 120 วินาทีนั่นเองนะครับ 120 เซกนะครับ เวลา t เราก็ส่วนด้วย นะครับก็ ตัดกันถูกไหม ก็ได้เป็น6 1 6 6 2 12ว่าเพราะนั้น อัตราเร็วเฉลี่ยนะครับ v average ก็เท่ากับ1ส่วน20เมตรต่อ วินาทีคราวนี้เรามาหาในส่วนของความเร็วเฉลี่ยบ้างนะครับความเร็วเฉลี่ยก็เท่ากับการกระจัดส่วนด้วยเวลาการกระจัดก็คืออะไรเขาบอกว่าลิงมันขึ้นไปนะครับ5เมตร เสร็จแล้ว มันก็ลื่นกลับลงมาอีก1เมตรเพราะฉะนั้นการกระจัดก็กลายเป็นนะครับ การกระจัดก็กลายเป็น5ลบ1เท่ากับ4ถูกไหมครับเพราะงั้นก็ความเร็วเฉลี่ย ระยะทางทั้งหมดก็คือ4เมตรส่วนด้วย ครับเวลาทั้งหมดก็คือ120วินาทีนะครับ ก็ได้เท่ากับเอา4ตัดเหมือนกัน หารกัน4 1 4 4 3 12ก็ได้เป็นเท่ากับ1ส่วน30เมตรต่อวินาที เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะตอบนะครับอัตราเร็วเฉลี่ยเท่ากับ1ส่วน20เมตรต่อวินาที ความเร็วเฉลี่ยเท่ากับ1ส่วน30เมตรต่อวินาทีก็ตอบข้อ ที่3นะครับ เรามาต่อโจทย์ข้อที่4นะครับ ข้อที่4เขาบอกว่าวัตถุเคลื่อนที่จากจุด A ไปจุด B ด้วยอัตราเร็ว40เมตรต่อวินาทีแล้วเคลื่อนที่ย้อนกลับนะครับไปตามเส้นทางเดิมด้วยอัตราเร็ว60เมตรต่อวินาทีอัตราเร็วเฉลี่ยของการเคลื่อนที่ไปและกลับมีค่ากี่เมตรต่อวินาที ถ้าน้องๆจำได้พี่เคยนะครับลงคลิปวิดีโอ EP ในส่วนการหาอัตราเร็วไปกลับในกรณีที่ระยะทางเท่ากันนะครับก็จะมีสูตรลัด แต่ก่อนนี้เดี๋ยวพาทำทั้งวิธีตรงแล้วก็สูตรลัดนะครับเราก็วาดรูปตามที่เขา โจทย์กำหนดมานะครับวัตถุเคลื่อนที่จากจุด A ไปจุด B นะครับ ขาไปเนี่ยครับด้วยอัตราเร็วเท่ากับ v เท่ากับ20เมตรต่อ40 v เท่ากับ40เมตรต่อวินาทีนะครับ เสร็จแล้วก็ เคลื่อนที่กลับถูกไหมก็ย้อนกลับไป นะครับย้อนกลับไป v กลับนะครับ v ที่เคลื่อนที่ย้อนกลับไปนะครับ เท่ากับ60เมตร ต่อวินาทีเราจะเห็นว่าระยะทางมันเท่ากันนะครับพอไปกลับใช้เส้นทางเดิมเรากำหนดระยะทางที่ไป เท่ากับ x นะครับ กลับมันก็ต้องเท่ากับ x ด้วยถูกไหมเพราะฉะนั้นความแตกต่างของมันนะครับระยะทางเท่ากัน v ต่างกันความเร็วต่างกันเพราะฉะนั้น t นะครับ เวลาช่วงที่ไปกับเวลาช่วงที่กลับมันก็ต้อง ไม่เท่ากันมันก็ต้องต่างกันเราก็หา ในส่วนของ เวลาที่ไปก่อนนะ เราให้เป็น t 1แล้วกัน เวลาที่กลับ ก็เป็น t 2เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหานะครับ t 1ก็เท่ากับนะครับ v ไปถูกไหม ส่วนด้วยระยะทางก็คือ กำหนดมาคือ x นั่นเองเราก็ได้ t 1ก็เท่ากับ v ไปก็คือ 40 นะครับ ส่วนด้วย x เพราะฉะนั้น เราก็จะได้แล้วนะครับว่า t ที่ไปนะครับ พี่ขออนุญาตแก้ไขนะ เราต้องเทียบสูตรก่อนนะพี่เริ่มลงแล้วเทียบสูตรก่อนนะ สูตรนะครับ ความเร็วนะครับ อัตราเร็วเท่ากับ s ส่วน t ถ้าเราจะหา t นะครับ t มันก็เท่ากับ s ส่วน v เราหา t 1ถูกไหม t ที่ไปก็คือระยะทางก็คือ x นะครับส่วนด้วย v ที่ไปก็คือ 40เราก็จะได้แล้วนะครับออกมา ตรงนี้พี่เขียน t 1นะก็คือ t ไปนะ t ที่เราไปt 1 t 1 t 1คราวนี้อันนี้พี่ให้เป็นขาไปแล้วกัน คราวนี้เราคิดที่ขากลับบ้างพี่เอาสีเขียวแล้วจะได้แตกต่างกัน สีน้ำเงินนะขากลับก็เหมือนกัน v เท่ากับ s ส่วน t นะครับขากลับเป็นไง ระยะทางมันเท่ากันเวลามันต่างกันเวลากำหนดมาเป็น60ก็เท่ากับ x ส่วน t 2ถูกไหมครับ t 2นะขากลับเป็นให้เป็น t 2พัน t 2ก็เท่ากับ x ส่วน60เราก็ได้ t รวมแล้วนะครับ เพราะงั้น t รวมทั้งหมด ก็เท่ากับ t 1บวก t 2ถูกไหมครับ ก็เท่ากับ x ส่วน40บวก x ส่วน60เราก็ได้ออกมานะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปหาความเร็วอัตราเร็วเฉลี่ยนะครับอัตราเร็วเฉลี่ยคือระยะทางทั้งหมดถูกไหมครับ ระยะทางทั้งหมดระยะทางทั้งหมดก็คือ ไป x กับ x นะครับก็กลายเป็น 2x ถูกไหมครับระยะทางทั้งหมดก็คือ 2x ส่วนด้วยเวลาทั้งหมดก็คือนี่แหละครับ x ส่วน40บวก x ส่วน60ถูกไหมเราก็ย้ายมาฝั่งนี้นะ ก็เป็น x ส่วน40บวก x ส่วน60ดูยุ่งยากนิดนึงนะ ก็จะได้เท่ากับ ปีกย้ายตรงนี้มาพื้นที่ไม่พอปีกย้ายขึ้นมา ก็เป็นลอกใหม่เลยนะ 2x ส่วน x ส่วน40บวก x ส่วน60ถูกไหม เราก็ทำให้มันเท่ากันเพราะฉะนั้นมันก็กลายเป็นเท่าไหร่ ก็เป็น 6x บวก 4x ส่วน240ก็มันก็กลายเป็น 2x อันนี้น้องงงไหมครับ จากตรงนี้ แปลงมาเป็นตรงนี้ถูกไหมครับเขาทำให้ส่วนมันเท่ากันนะครับ ก็คือมันคือ 240 มันก็คือ 4 ไปคูณ 6 ส่วน 6 อันนี้ก็ไปเป็น คูณ 4 ส่วน 4 ทั้งหมดนะครับ ก็เป็น 6x บวก 4x นะครับ ส่วนด้วย 240 เพราะนั้นก็กลายเป็น 10x ถูกไหมมันก็ได้เป็น 2x ส่วน 10x ส่วนด้วย 240เราก็พลิกกลับ ก็กลายเป็น 2x คูณ 240 ส่วน 10x นะครับ 2x กับ 10x ก็ตัดกัน ก็เหลือ 5 ถูกไหมครับ 240 หารด้วย 5 ก็มีค่าเท่ากับ 515 5 4 20 ถูกไหมครับ 5 8 40ก็เท่ากับ 48 เมตรต่อ วินาที ข้อนี้ก็จะตอบข้อ 2 โอ้โห ดูยุ่งยากมากเลย เสร็จแล้วพี่จะพาใช้สูตรลัดนะครับ กรณีที่ระยะทางนะครับ จากจุด A ไปจุด B ด้วยอัตราเร็ว 40 เมตรต่อวินาที แล้วว่ากลับนะครับด้วยระยะทางเท่าเดิม อัตราเร็วเปลี่ยนไปนะเป็น 60 เมตรต่อวินาที ระยะทางไปกลับต้องเท่ากันนะครับ เราก็ใช้สูตรเลยนะครับ 2 คูณไปคูณกลับ ส่วน ไปบวกกลับ น้องๆต้องจำได้นะครับ พี่เคยทำ EP ในส่วนนี้ไปแล้วนะครับ ในโจทย์ลักษณะนี้ไปแล้ว เราก็ได้เป็น 2 คูณความเร็วไป 40 คูณความเร็วกลับ 60 ส่วนด้วยความเร็วไปบวก ความเร็วกลับเราก็ได้เป็นเท่ากับเท่าไหร่ 6 4 24 24 คูณ 2 เป็น 48 ส่วน 100 เราก็ตัดนะครับ 0 ตัด 0 ตัด 0 ตัด 0 ก็มีค่าเท่ากับ 48 เมตรต่อวินาทีจบแล้วครับ ถ้าใช้สูตรลัดเป็นนะ ใช้เวลาไม่ถึง 30 วินาทีนะครับ ก็สามารถทำข้อสอบได้แล้วนะครับ